เป็นกระแสอย่างต่อเนื่องสำหรับ Xiaomi SU เจ็ด รถยนต์รุ่นแรกจากแบรนด์ ไอ ที มาคราวนี้ก็ได้เปิดตัว Crossover บนพื้นฐานเดียวกันในชื่อ YU7 มาดูกันว่าตัวรถจะเป็นอย่างไร รูปทรงภายนอกจะเรียกว่าเหมือนกับรถยนต์ฝั่งยุโรปมันก็ไม่เชิงเท่าไหร่นัก เพราะว่าจะมีบางดีไซน์ที่จะมีการปรับให้เข้ากับรถรุ่นนี้ เริ่มจากด้านหน้าที่จะมาพร้อมกับไฟหน้าในสไตล์เดียวกับ SU เจ็ด พร้อมกันชนหน้าก็จะมีการทำดีไซน์ให้มันดูโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น นอกจากนี้ช่องดักลมด้านล่างก็จะสามารถเปิดปิดเพื่อรับลม ซึ่งจะมีมากถึง หนึ่งร้อย จุดกันเลยทีเดียว และยังไม่พอครับ ยังมีช่องรีดอากาศซ้ายขวาอีกด้วย ซึ่งทางแบรนด์เคลมว่ามันมีมากถึง สิบเก้า จุดเลยทีเดียว นี่ยังไม่นับช่องระบายอากาศที่จะมีมากถึง สิบ จุด ส่วนด้านข้างจะมาพร้อมกับแนวกระจกที่ดูพลิ้ว และถ้าเกิดสังเกตดีๆ จะเห็นว่าเส้นมันไม่ตรงกัน ไม่แปลกครับ เพราะตัวประตูจะมาเป็นแบบไร้กรอบ อีกทั้งมือจับประตูจะมาเป็นแบบซ่อนรูป ซึ่งเวลาเข้าไปใกล้ๆ ช่องเล็กๆ ก็จะเปิดออกมาแถมมีไฟให้เลย พร้อมกับกระจกมองข้างดีไซน์เรียบง่ายสีดำ แน่นอนว่าดีไซน์จะยังคงปราดเปรียวเช่นเคย แต่ก็ไม่ได้ล้ำจัดถึงขนาดเป็นกล้องเหมือนกับฮุนไดและ Audi แน่นอนว่ารถคันนี้เป็น crossover โป่งล้อกับชายล่างต้องตกแต่งด้วยสีดำเงาที่ดูหนา พร้อมกับล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว เสริมด้วยคาลิปเปอร์เบรกจาก Brembo ส่วนด้านหลังคราวนี้เสี่ยวมี่ทำอลังการอีกแล้ว เพราะไฟท้ายจะมีแค่เส้นที่คล้ายๆกับลูกแม็กแค่นั้น แต่ก็นั่นนะครับ เทคโนโลยีแบบ Full แอล อี ดี สามารถเนรมิตไฟท้ายให้เป็นทรงไหนก็ได้ ขอให้ไฟนั้นสว่างก็พอ นอกจากนี้ตัวกันชนหลังก็จะมีการปรับดีไซน์ให้ดูบึกบึนและสอดคล้องกับด้านหน้า เสริมด้วยช่องดักลมเต็มพิกัด อีกทั้งรถรุ่นนี้มีสปอยเลอร์หลังให้ถึง สอง จุด นั่นก็คือบนหลังคากับบริเวณประตูที่จะเอียงถึง ยี่สิบสอง องศา ขนาดตัวถังจะมีความยาว สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อย มิลลิเมตร และฐานล้อยาว สามพัน มิลลิเมตร ซึ่งขนาดตัวถังนั้นจะเกาะกลุ่มกับ crossover อี วี อย่าง Tesla Model Y และคู่แข่งอีกเพียบ ส่วนสีรถจะประเดิมด้วย สาม เฉด ทั้งสีเขียว Emerald Green สีเงิน Titanium Silver และสีส้ม Lava Orange ส่วนสีอื่นๆ เตรียมลุ้นกันหลังจากนี้ ภายในห้องโดยสารยังคงความเกลี้ยงจัดเต็ม แต่ก็ไม่ได้โล้นจัดๆ เหมือนกับ Deepal อี ศูนย์ เจ็ด นะ เพราะดีไซน์นั้นมันก็จะมีความล้ำยุคซ่อนอยู่ เริ่มกันที่จอด้านบนก็จะมีขนาดยาว หนึ่งจุดหนึ่ง เมตร แต่จะว่าไปแล้วมันก็ไม่ใช่จอครับ เพราะมันเป็นแถบสีดำบริเวณใต้กระจกนั่นเอง อารมณ์ประมาณของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ยุคใหม่ๆที่จะเปิดตัวหลังจากนี้ หลักการง่ายๆครับ ถ้าคุ้นเคยระบบ Head Up Display จะเข้าใจว่าจะใช้วิธีการสะท้อนจากหน้าจอด้านล่างขึ้นไปที่บนกระจก อันนี้ก็เช่นกันครับ ใช้วิธีแบบนี้เหมือนกันเลย โดยมีจอ สาม ตำแหน่งจะแสดงผลได้ถึง หก อย่าง ทั้งมาตรวัด เครื่องเสียง ระบบนำทาง พยากรณ์อากาศ วันที่และเวลาทั่วโลก ระบบ เอ ดี เอ เอส และอื่นๆ ที่สามารถปรับตั้งค่าได้ผ่านจอกลางขนาด สิบหกจุดหนึ่ง นิ้ว ส่วนพวงมาลัยยังคงดีไซน์แบบเดียวกับ SU เซเว่น แต่จะมีการปรับสีให้เข้ากับตัวรถยิ่งขึ้น คอนโซลกลางก็จะมาพร้อมกับที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สายกำลังไฟ ห้าสิบ วัตต์ทั้งสองฝั่ง ที่วางแก้วน้ำที่สามารถปรับความสูงได้ และกล่องคอนโซลกลางขนาดใหญ่ที่ยังคงไม่มีตู้เย็นเหมือนกับคู่แข่งบางรุ่น โดยช่องแอร์จะมาเป็นแบบซ่อนรูปเสริมด้วยไฟ Ambient Light ที่สามารถปรับได้หลากสี ซึ่งวัสดุที่ตกแต่งก็จะเป็นหนังนุ่มๆพร้อมกับลายไม้ที่ดูหรูหรา บนหลังคาจะมาพร้อมกับกระจกมองหลังตัดแสงออโต้ที่จะไม่มีการปรับใดๆเลย พร้อมกับไฟอ่านแผนที่และไฟฉุกเฉินที่อยู่ข้างบนตามสูตร และแน่นอนว่าหลังคาจะมาเป็นแบบ panoramic เต็มบานเลย และที่สำคัญสามารถปรับความทึบของแสงได้อีกด้วย รูปทรงของเบาะนั่งจะมาเป็นแบบสปอร์ตปราดเปรียว ที่จะมีโครงสร้างถึง สิบสอง ชั้น แต่การปรับนั้นทำได้ถึง สิบสี่ ทิศทาง นั่นก็คือปรับแบบสูงต่ำก้มเงย ปรับเอนและเลื่อน รวมกันเป็น แปด ทิศทาง ด้านหลังอีก สี่ ทิศทาง และที่รองขาอีก สอง สามารถปรับอุณหภูมิและสั่งนวดได้ ส่วนเบาะหลังจะสามารถปรับเอนที่สูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศา หรือสั่งพับเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้ โดยสิ่งอำนวยความสะดวก นอกจากจะมีแอร์หลังบริเวณเสาประตูแล้ว จะมาพร้อมกับจอกลางสำหรับควบคุมระบบต่างๆ หกจุดหกแปด นิ้ว และจอบริเวณหลังเบาะคู่หน้าอีก สิบหกจุดหนึ่ง นิ้ว เท่ากับเครื่องเสียงด้านหน้าเลย แต่มีกี่ลำโพงนั้น อันนี้ไม่แน่ใจขอติดไว้ก่อนนะ ยังไม่รวมไฟอ่านแผนที่กับมือจับด้านหลังที่จะมาเป็นแบบเสี่ยวมี่สไตล์ที่จะมีการหุ้มด้วยหนังและมีการยึดด้วยหมุด โดยตัวเบาะก็จะมีทั้งสีเบจ สีดำอมน้ำเงิน และสีส้มคาราเมลให้เลือก ซึ่งช่องเก็บของด้านหน้าก็จะมีความจุถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ลิตร ขุมพลังมีให้เลือกครบ สาม รสชาติ เริ่มกันที่แบบ standard ที่จะมีแบตเตอรี่ความจุ เก้าสิบหกจุดสาม กิโลวัตต์ชั่วโมง กำลังอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ แรงม้า แรงบิด ห้าร้อยแปด นิวตันเมตร วิ่งไกลสุด แปดร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี แรงขึ้นมาหน่อยก็ยังคงมีแบตเตอรี่ความจุเท่าเดิม แต่กำลังจะถูกอัปเกรดเป็น สี่ร้อยเก้าสิบหก แรงม้า แรงบิด หกร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตร และมีการติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าทั้งด้านหน้าและด้านหลัง โดยระยะทางวิ่งไกลจะเหลือเพียงแค่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรเท่านั้น และมาในรุ่นโปร และตัวท็อปสุดอย่างรุ่น Max ก็จะมีการอัปเกรดแบตเตอรี่ความจุเป็น หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมง กำลังสูงปรี๊ดเลยครับ หกร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิด แปดร้อยหกสิบหก นิวตันเมตร แต่ระยะทางแน่นอนว่าวิ่งไกลน้อยสุดครับ เจ็ดร้อยหกสิบ กิโลเมตร ในมาตรฐานเดียวกัน แต่มีข้อสงสัยที่ว่ากำลังการชาร์จอยู่ที่เท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเป็น เอ ซี รู้เลยว่าสูงสุดอยู่ที่ สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ แต่ถ้าเป็น ดี ซี อันนี้ผมไม่แน่ใจครับ ถ้าเกิดมีข้อมูลเดี๋ยวค่อยมาแชร์กันในภายหลัง ตัวมอเตอร์นั้นก็จะเป็นแบบ วี ซิก เอส Plus ที่จะรองรับได้ถึง สองหมื่นสองพัน รอบต่อนาที และปรับให้ลดการสูญเสียกำลังลง อีกทั้งประสิทธิภาพความแรงนั้นก็ยังคงจัดเต็มเหมือนเดิม ตัวงานวิศวกรรมรองรับกำลังไฟสูงสุดถึง แปดร้อย โวลต์ ติดตั้งช่วงล่างด้านหน้าแบบ Double Wishbone ด้านหลังแบบ Four Link พร้อมกับ Dual Camber ซึ่งจะมีช่วงล่างแบบถุงลม โดยรัศมีวงเลี้ยวจะอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด เมตร สามารถกลับรถได้โดยใช้เพียงแค่ สาม เลนเท่านั้น อีกทั้งระบบเบรกจะมีการอัปเกรดใหม่เป็นของ Brembo ตามที่ได้กล่าวมา โดยมีระยะเบรกจาก หนึ่งร้อยถึงศูนย์ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ สามสิบสามจุดเก้า เมตรเท่านั้น ไฮไลท์สำคัญอยู่ที่โครงสร้างของตัวรถก็จะมีความแข็งแกร่งยิ่งขึ้น วัสดุที่ใช้นั้นจะเป็นเหล็กผสมอลูมิเนียมมากกว่า เก้าสิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ รองรับแรงบิดได้ถึง สี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อยสิบ นิวตันเมตรต่อ หนึ่ง องศา ซึ่งเหล็กที่ใช้นั้นก็จะมีความแข็งแรงสูงถึง สองพันสองร้อย เอ็ม พี เอ แต่ถ้าเป็นตัวคานหลังแล้วก็จะมีความแข็งแรงมากถึง หนึ่งพันห้าร้อย เอ็ม พี เอ ซึ่งสูตรของเหล็กที่มาทำบอดี้นั้นเขาพัฒนาถึง ยี่สิบสี่ ล้านสูตรเลยทีเดียว ซึ่งตัวเหล็กก็จะเหนียวขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และแข็งแรงขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ยังไม่พอตัวคานประตูทั้งสี่ก็จะมีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นอีกเต็มกระบุง และแน่นอนว่าตัวเสา A กับเสา B นั้นก็จะมีช่อระบายความร้อน ซึ่งทำให้ตัวรถนั้นรองรับแรงกระแทกแบบรุนแรงได้ อย่างเช่นตอนขับรถพลิกคว่ำ และนั่นเองทำให้โครงสร้างตัวถังดังกล่าวผ่านมาตรฐานทดสอบของฝั่งจีนอยู่พอสมควรเลยแหละ ส่วนระบบไฟฟ้าจะใช้สถาปัตยกรรมใหม่ที่จะมีการอัปเกรดชุดโมดูลทั้งสี่ ทั้งในเรื่องระบบช่วยเหลือการขับขี่ แดชบอร์ดดิจิตอล ชุดควบคุมยานพาหนะ และระบบ telematics ให้รวมกันเป็นเซตเดียว ประมวลผลผ่านชิป Snapdragon แปด Gen สาม ที่มีขนาดถึง สี่ นาโนเมตร อีกทั้งยังมีชิปของ NVIDIA Drive เอ จี เอ็กซ์ Thor ที่ประมวลได้ถึง เจ็ดร้อย ที โอ พี เอส โดยตัวรถจะรองรับ Wi-Fi เวอร์ชันเจ็ด ห้าจี และ Ultra Wideband สำหรับกุญแจแบบ Digital Key โดยเฉพาะ ต่อเนื่องถึงระบบความปลอดภัยก็จะมาพร้อมกับชิป NVIDIA Drive เอ จี เอ็กซ์ Thor เหมือนเดิม พร้อมกับระบบเรดาร์อีกหนึ่งตัวบนหลังคา เรดาร์ก็จะเป็นแบบสี่มิติที่ตรวจจับละเอียดขึ้นอีกหนึ่งตัว กล้องความละเอียดสูง สิบเอ็ด ตัว และเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกอีก สิบสอง ตัว เรียกได้ว่าความไฮเทคของตัวรถนั้นให้มาเต็มคันจริงๆ โดยรถรุ่นดังกล่าวพร้อมให้คนจีนครอบครองได้ในเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป ส่วนประเทศอื่นๆจะมาหรือไม่ต้องมาลุ้นกันหลังจากนี้